สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมลูกไก่บ้านแล้วก็ลูกไก่งวงนะครับ ก็เป็นลูกไก่ที่ใช้แม่ไก่ฟักนะครับ แม่ไก่บ้านแม่มือปืนนะครับฟักทั้งหมดเลยนะครับ ก็ หลังจากฝนตก 2 วันนะครับ ก็ ตอนนี้ เริ่มมีแสงแดดแล้วนะครับ ก็เลยเอา ลูกไก่มา ตากแดดนะครับ ให้เขารับวิตามินดีนะครับ ก็ทำให้ลูกไก่แข็งแรงนะเป็นการฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะครับ ลูกไก่ชุดนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ได้กบไฟนะครับ ผมใช้วิธี ตอนเย็นนะครับ ก็เก็บใส่ลังกระดาษนะครับ ลังเบียร์นะครับ แยกเป็น2ลังนะครับเพราะเขาเริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าลังเล็กไปเดี๋ยวเขาจะเหยียบกันตายทับกันตายนะครับ เวลานอนกลางคืนนะครับ ก็ มาอัปเดตให้ชมกันนะครับว่าถ้าลูกไก่ที่เอามาตากแดดทุกวันเขาจะแข็งแรงนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าฝนแต่ฝนตกเราก็ยังจำเป็นนะครับสำหรับความอบอุ่นของลูกไก่นะครับ เพราะว่า ไก่เนี่ยธรรมชาติเขาจะซึมนะครับซึมง่ายป่วยง่ายนะครับ ต้องหาวิธีให้ความอบอุ่นเขานะครับ ที่สำคัญตอนนี้ค่าไฟแพงนะครับ เราต้องรู้จักประหยัดนะครับ ก็คือถ้าลูกไก่ไม่เยอะก็ใช้วิธีเก็บใส่ลังก็ได้นะครับ ก็ไม่ ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ พอมีเวลาเราก็เก็บใส่ลังแค่นั้นนะครับ ในส่วนของตอนเช้านะครับ เราก็เผื่อมีเวลาก็เอามาตากแดดแบบนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะ แข็งแรงเร็วนะครับ ไม่ป่วยไม่ตายนะครับ ก็จะกินเก่งนะครับ ก็ทำให้ลูกไก่เราโตเร็วนะครับ ก็เลี้ยงง่ายนะครับประมาณนั้นนะครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ผมก็ทำ คลิปนะครับมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ หลายๆท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือ เหมาะสำหรับนะครับ เพื่อนๆที่มาติดตามใหม่นะครับยังไม่ทราบก็ ใช้คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็ เอาไปปรับใช้ในฟาร์มของตัวเองดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่ผมอัพมาใหม่ๆนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ